วันครับรถไฟไทยอยู่ที่ RB หนึ่งหนึ่งเก้า Overpass สิบเก้า พอดี พาพี่สุวรรณกับช่างแป๊บมาเช็ค เขามาหาที่ไว้หมด อ๋อแมคโคร
มาเทสหลุมนี่
อ๋อ
หลุมมันเสร็จแล้ว
ที่ป๋าข้ามไปนะ
นั่นแหละผมเดินข้าม ไอ้ไอ้พวกนี้มันทุกวันนั่น พวกพม่ามันไหลลุดขึ้นขึ้นขึ้นนั่นเลย